คลิปนี้มารีวิวหูฟัง ERAZER G ห้าสิบ Pro กัน น่าจะเป็นหูฟังที่ทาง Lenovo ลงทุนให้มั้ง ราคาโคตรถูกเลย เดี๋ยวมาลองกันว่าการใช้งานจริงจะเป็นยังไง ที่มาของคลิปนี้คือผมอยากได้หูฟังราคาถูกไว้ใช้ที่ออฟฟิศนะครับ แค่จะเอาไว้ฟังพอดแคสต์หรือโหนกระแสย้อนหลังอะไรแบบนี้บน YouTube อันนี้ผมซื้อมาจาก Shopee ส่งค่อนข้างไวนะ สั่งวันเดียววันรุ่งขึ้นก็มาถึงแล้ว แต่กล่องแบบก็จะอย่างที่เพื่อนๆเห็นยับยับหน่อย ได้มาในราคา สามร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ถูกมากๆ สเปคก็ตามนี้เลย ชื่อรุ่น ERAZER G ห้าสิบ Pro Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสี่ นะครับ แบตเตอรี่ที่ให้มาขนาด สามร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จ สอง ชั่วโมง ใช้งานได้ต่อเนื่อง ยี่สิบ ชั่วโมง ยี่สิบ ชั่วโมงเลยเหรอ นานนะเนี่ย ในกล่องก็จะมี คู่มือ ฝั่งหนึ่งภาษาอังกฤษฝั่งหนึ่งภาษาจีนนะครับ สาย ยู เอส บี C to A อันนี้ก็น่าจะเอาไว้ชาร์จ มีสายหูฟังให้มาด้วย เป็นแบบสองขีดนะ ที อาร์ เอส ก็คือเอาไว้ต่อคอมมาแหละ ฟังอย่างเดียวไม่มีไมค์นะ หัวแบบนี้ มีแผ่นพับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับหูฟังเลยนะ อันนี้ดูเป็นจอ อันนี้พูดเรื่อง วี อาร์ อ๋อ อันนี้เป็นแบบโฆษณาแบรนด์น่ะแหละ นี่เป็นหูฟังที่ได้มาสำหรับดีไซน์ของตัวหูฟังนะครับ ก็หน้าตาแบบนี้แหละ ตัวขาปรับได้ ปรับได้ทั้งสองฝั่งนะครับ แกนข้างในเป็นเหล็กนะ ก็ดูแข็งแรงดี ภายในก็จะมีบอกว่าอันไหนหูซ้ายหูขวา ในฝั่งของหูขวาเนี่ย ก็จะมีปุ่มควบคุมนะครับ ตรงนี้ ปุ่มแข็งนิดนึง แต่ก็ไม่ได้กดยากมาก ปุ่มจะมีอยู่แค่สี่ปุ่มนะครับ คือปุ่ม power ปุ่มเพิ่มลดเสียง ช่องชาร์จ ยู เอส บี C แล้วก็ปุ่ม เอ เอ็น ซี ส่วนฝั่งขวาเนี่ย จะมีช่องสำหรับเชื่อมต่อสาย ที อาร์ เอส ซึ่งผมคงไม่ได้ใช้หรอก เพราะว่าผมจะใช้แบบไร้สายนะครับ ต่อผ่านบลูทูธเอา ฟองน้ำก็นุ่มดี ฟองน้ำน่าจะแกะไม่ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไร สามร้อย พังยุ่ยก็ซื้อใหม่เถอะ ตรงที่รัดหัวด้านบน ไอตัวฟองน้ำค่อนข้างบางนะ ผมคิดว่าใส่จริงน่าจะ ถ้าเป็นคนหัวใหญ่น่าจะเจ็บอยู่ แต่เดี๋ยวเรามาลองกัน ตัวปุ่มเนี่ยมีข้อสังเกตนิดนึง คือถ้าเราเปิด เอ เอ็น ซี มันจะมีไฟสีเขียวติดใช่ไหมครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเรากดปิดหูฟังอ่ะ เนี่ยผมกดปิดกัน ตอนนี้ power off แล้วนะครับ แต่ เอ เอ็น ซี มันไม่ปิดให้เรานะ เหมือนมันทำสวิตช์แยกอ่ะ คือหูฟังปิดแล้ว แต่ถ้าจะปิด เอ เอ็น ซี ก็ต้องกดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยไฟถึงจะดับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมปิดหูฟังแล้ว ไม่ปิด เอ เอ็น ซี ให้ด้วย ถ้าลืมปิดก็เปลืองแบตนะครับ อืม สำหรับดีไซน์และการควบคุมก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมาลองสวมใส่ดูเลยว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะลองสวมใส่ให้ดูนะครับ นี่แล้วฝั่งนี้ อันนี้คือผมหัวใหญ่นะ มันใส่ไม่ได้ ต้องปรับขาก่อน อันนี้คือยืดสุดแล้วนะครับ มันก็จะประมาณนี้ ความรู้สึกตอนนี้คือตรงหูไม่เจ็บนะครับ แต่ว่าตรงด้านบนน่ะ อย่างที่ผมบอกไปเอตรงเนี้ยมันบางนะครับ ก็จะค่อนข้างกดหัวหน่อย อาจจะหาฟองน้ำมาหุ้ม หรือถ้าเป็นคนหัวเล็กก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ แต่ตอนเนี้ยคือถ้าใส่อ่ะ ผมก็จะรู้สึกมันกดนิดนึงนะ ใส่นานๆก็น่าจะเจ็บอยู่ อืม มันก็จะอยู่ประมาณนี้ การควบคุมก็เอื้อมมือไปกด ฝั่งไหนนะ โอเค ควบคุมจะอยู่ฝั่งนี้ ก็กดง่ายนะครับ กดถนัดอยู่ ทีนี้เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกัน ซึ่งมันเป็นหูฟังเนาะ ไม่ใช่ลำโพง ผมจะมาใส่หูฟังแล้วทำท่านี้ มันก็ตลกอะ่ะ ก็เดี๋ยวลองฟังแล้วจะบรรยายให้ฟังดีกว่าครับ เดี๋ยวลองเชื่อมต่อแป๊บหนึ่งนะ ผมเคยเชื่อมต่อกับแท็บเล็ตตัวนี้ไปแล้วนะครับ อันนี้พอเปิดปุ๊บมันก็ connect ให้เลยนะ ก็ connect ไวอยู่ ลอง test ด้วยเพลงนี้ครับ ต่อด้วย test เพลงนี้ เดี๋ยวขอลองอีกสักเพลงนะครับ เอ่อ หลังจากเราฟังมา สองสาม เพลง ซึ่งเป็นคนละแนวกันเลยนะ สำหรับเสียงของหูฟังชื่อรุ่นอะไรผมลืมไว้เนี่ย ERAZER ERAZER อะไรวะ ERAZER G ห้าสิบ Pro โอเค สำหรับโทนเสียงของหูฟังรุ่นนี้ ERAZER G ห้าสิบ Pro เท่าที่ลองฟังมาสามเพลงเนี่ย ซึ่งเป็นคนละแนวกันเลยนะ เป็นหูฟังที่ เบสค่อนข้างหนักนะครับ เป็นเน้นเบสเลยแหละ ถ้าจะพูดถึงข้อดีก็ต้องยกให้เรื่องนี้ ส่วนเสียงร้องแล้วก็เสียงย่านอื่นๆ เวลาฟังจะรู้สึกมันอัดแน่นอยู่ในตำแหน่งเดียวกันหมดเลย ใช้คำว่าอะไรดี เสียงมันแบนแล้วกันครับ ฟังดูแย่ใช่ไหมครับ ก็ถ้าเอาไปเทียบกับหูฟังดีๆ ราคาแพงๆ ที่แบบ soundstage กว้าง แยกมิติเสียงชัด มันก็แย่กว่าจริงๆอะแหละ แต่ถ้าเรามองอีกมุม ว่านี่คือคุณภาพเสียงของหูฟังราคา สามร้อย กว่าบาทนะ ผมถือว่าทำได้ดีนะ ดีเกินราคาด้วย ทีนี้เดี๋ยวผมจะ test เรื่องระบบ Active Noise Cancelling หน่อยว่าตัดเสียงรบกวนได้ดีขนาดไหน จากประสบการณ์ของผมนะ หูฟังราคา สามร้อย กว่าบาทอะที่มีระบบ เอ เอ็น ซี อะ ก็ไม่เคยเจอตัวไหนที่ทำได้ดีนะครับ บางงานเปิดก็เหมือนไม่เปิดนะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าตัวนี้จะเป็นแบบนั้นด้วยหรือเปล่า อันนี้ผมก็คงไม่ได้ไป test ที่คาเฟ่นะครับ แต่จะเปิด เป็น white noise ใน YouTube แล้วกัน เสียงมันจะเป็นแบบนี้ เปิดความดังเท่านี้เลย ที่ความดังของเสียงรบกวนระดับเท่านี้ แล้วหูฟังปรับความดังประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ยินเสียงลอด แต่ถ้าปรับความดังประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เสียงลอดก็จะแทบไม่ได้ยินเลย ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองลดเสียงรบกวนลงหน่อยนึงนะ เหลือประมาณนี้ ซึ่งผมคิดว่า นี่ก็ค่อนข้างดังนะ ถ้าเกิดใช้งานในออฟฟิศอ่ะ ก็ยังไม่ดังเท่านี้เลย แต่เดี๋ยวลองดู จะบอกว่าที่เสียงรบกวนความดังระดับเนี้ย เอ เอ็น ซี ของหูฟังรุ่นนี้ใช้ได้จริงนะครับ ผมแทบไม่ได้ยินเลย ได้ยินน้อยมากๆ จะบอกว่านี่เป็นหูฟังราคา สามร้อย กว่าบาทตัวแรกก็ได้ที่ เอ เอ็น ซี ที่เขาให้มาเนี่ย พอใช้งานได้ ก็แอบทึ่งนะ ไม่คิดว่าจะใช้งานได้จริง เอ เอ็น ซี สอบผ่าน เดี๋ยวผมจะทดลองเรื่อง delay นะ ก็เดี๋ยวจะดูหนังกันแหละ มาดูว่าเสียงแบบตรงกับปากไหม เพราะหูฟังบลูทูธหลายๆตัวก็ปากไม่ตรงกับเสียงนะ ฟังเพลงอย่างเดียวเลย ดูคลิปไม่ได้ อืม ผมดู Netflix นะ เดี๋ยวลองดูแป๊บหนึ่ง ก็ไม่มีปัญหานะ เสียงตรงกับปากนะครับ ถือว่า delay น้อยมากๆ คือใช้ดูซีรีส์ได้ เดี๋ยวจะลองเล่นเกมดูสักหน่อยนะครับ ก็ลองเล่น Dead Cells นะ เดี๋ยวขอลองฟังเสียงดูหน่อยว่า มันจะ delay ไหม ผมก็ลองกดฟังแล้วฟังเสียงดูนะ สำหรับการเล่นเกมผมรู้สึกยังมี delay อยู่นิดนึง เล่นได้ไหม ถ้าเป็นแบบเกมทั่วไปนะ อาร์ โอ วี อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าไม่มีปัญหาเลย แต่ถ้าเป็น music game ที่ต้องจับจังหวะแบบเป๊ะๆอะคิดว่าไม่ work นะครับ การทดสอบหูฟังรุ่นนี้ก็ประมาณนี้แหละ ส่วนตัวคิดว่า ERAZER G ห้าสิบ Pro สำหรับคนงบน้อยก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับ ซื้อมาใช้ไม่น่าจะเสียดายเงินนะ ใครสนใจก็ลองหาซื้อได้ใน Shopee นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กว่าบาทเท่านั้นแหละ ถ้าขี้เกียจหาก็ผมใส่ลิงก์สั่งซื้อไว้แล้วในช่อง description กดคลิกสั่งซื้อได้เลย คลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วครับ ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของผมไว้ด้วยนะ ไปละ บ๊ายบาย